กี่เดือนแล้วอะ แล้วทำไมเพิ่งมาบอกวะ ใครบอกว่าชอบวะก็เธอบอกเองไม่ใช่หรอว่าจะกินยาคุมอะ ไปเอาออก กูบอกให้ไปเอาออกไง
ใคร ใครเป็นคนทำ พี่ถามว่าใครเป็นคนทำ แล้วแม่ แม่รู้เรื่องยัง ไม่เลย
เรื่องที่มึงปลอมตัวเป็นนักเรียนไป
ไม่เอาไว้แน่
มึงก็ระวังตัวด้วยล่ะ
รู้ไหมมึงทำเหี้ยอะไรวะ มึงทำเหี้ยอะไรวะมึงทำเหี้ยอะไรวะมึงทำเหี้ยอะไรวะ มาวัน ช่วยอะไร
มา
เฮ้ยพอ สั่งสอนมันแค่นี้แหละ ไป
แม่งไปไหนกันหมดวะ
พวกแม่งไม่อยู่ดีละ
พังแม่งเลย กล้าเล่นกับกูขนาดนี้เลยเหรอ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยพี่ กูต้องตอบมึงไหมมึงแหกตาดูดิ มึงเหี้ยจริงๆ จะให้กูรู้นะ ว่าใครมันทำอ่ะ
พี่ ผมรู้แล้วพวกไหนเป็นคนทำ
สิ่งสวยงาม
อยู่กินพ่อ
ต้องผ่านมาเท่าไร
ไอ้โยเก้ ไอ้เหี้ยเอ้ยคราวนี้มึงเล่นยาไม่ไอ้โยเก้กูลำบากแทบตาย อยากให้มึงมีอนาคตที่ดีมึงอยากตายเหรอเจอใช่ไหม เฮ้ย มึงไปไหนไปตายพ่อพ่อ
มองเฮียอะไร
พี่บิ๊กล่วงแล้วจะอยู่ทำเหี้ยไปดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูไม่โดน เลือดเต็มเสื้อเลยไอ้แป้ง
ไอ้สัตว์กูไม่โดนกูใส่เสื้อสีแดง
พี่ แล้วใครโดนอ่ะ
กูจะโดนไอ้เหี้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย